ครับ
คุณผู้ชมไปตามความเคลื่อนไหวที่ศาลอาญากันก่อน เพราะว่าเกาะติดมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ สรุปว่ามีกระแสข่าวมาตลอดว่าจะมีการออกหมายจับบิ๊กตำรวจระดับนายพลต่างๆ ปรากฏว่าวันนี้คนที่ไปยื่นขอศาลนะคะ ก็คือพลตำรวจตรีทินกร รางมาศค่ะ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ท่านก็เดินทางไปยื่นคำร้องขอออกหมายจับกลุ่มนายตำรวจระดับสูงในความผิดฐานสมคบกันกระทำความผิดฐานฟอกเงิน และเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินตามที่สมคบกัน ตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะคะ มาตรา ห้า มาตรา เก้า มาตรา สิบ ค่ะ จากการขยายผลสืบสวนสอบสวนเส้นทางเงินที่เชื่อมจากคดีที่สน.เตาปูน มีการเคยขออนุมัติหมายจับคดีเว็บพนันมาก่อนหน้านี้แล้วต่อมามีการจับกุมผู้ต้องหาบางคนได้ และก็มีนางพิมพ์นะคะ อันนี้เป็นชื่อสมมุติ เป็นผู้จัดการเว็บ บี เอ็น เค Master ค่ะ มีการขยายผลร้องขอหมายจับในครั้งนี้ จากนั้นช่วงเช้าตกมาช่วงบ่าย ช่วงบ่ายสองครึ่งที่ผ่านมานะคะ ทางด้านพลตำรวจตรีธินกรเองท่านก็ออกมาจากศาล และก็ตอบคำถามนักข่าวสั้นๆ ยอมรับว่าศาลอนุญาตออกหมายจับผู้ต้องหา สี่ ราย แยกเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ สาม ราย พลเรือน หนึ่ง ราย ส่วนบิ๊กตำรวจระดับนายพลอันเนี้ยขอออกหมายเรียกก่อนค่ะ
แล้วแล้ววันนี้ศาลออกออกหมายจับไหมครับ
กี่ท่านครับ ก็ออกหมายจับให้อยู่ครับ แต่ว่า กี่คนครับพี่ ออกหมายจับให้สี่คนอีกคนให้ออกหมายเรียกครับ
อ๋ออีกคนออกหมายเรียกเป็นเป็นพลเรือนกี่คนเป็นตำรวจกี่คนครับพี่
พลเรือนหนึ่งตำรวจสี่ครับ
ตำรวจสี่ระดับไหนครับพี่
ก็ผู้ใหญ่ครับ
ระดับระดับนายพลไหมมีนายพลอยู่ในนั้นไหมพี่ที่ที่ออกหมายจับอะครับ
แต่ ไม่มีครับไม่มีครับ
แต่แต่ที่ออกหมายเรียกนี่ก็คือระดับนายพลถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ครับได้ครับพี่
ทุกอย่างว่าไปตามกฎหมายครับ
ครับผม
เราทำตามกฎหมายครับ
รู้รู้สึกกดดันบ้างไหมครับที่ต้องออกมาขอออกหมายจับตำรวจด้วยกันตรงนี้
ครับ ไม่ครับเราทำตามกฎหมายครับ
มีรายงานข่าวเพิ่มเติมนะคะว่าการยื่นขอออกหมายจับครั้งนี้ มีข่าวว่าผู้พิพากษาศาลอาญาท่านก็มีการประชุมก่อนมีคำสั่ง พบว่าเส้นทางการเงินโยงถึงผู้ต้องหาทั้ง ห้า คน จึงอนุญาตออกหมายจับ สี่ คน เว็บ บี เอ็น เค Master แต่เนื่องจากมีหนึ่งราย ปรากฏว่าเป็นข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ระดับพลตำรวจเอก จึงให้ออกหมายเรียกแทนนะคะ
อืมฮะเอ่อถ้าไปดูในเนื้อข่าวเนี่ยนายตำรวจที่ถูกออกหมายจับสูงสุดน่าจะเป็นพันนายพันตำรวจนะครับแต่ว่านายพลเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอเออว่าเป็นใครเพราะว่าโอ้โหระดับนายพลตำรวจประเทศไทยมีไม่กี่คนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะแต่ถ้าห้าโมงเย็นตามนัด
อ่า
เดี๋ยวทนายความของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยท่านจะแถลงข่าวแต่รอดูว่าจะแถลงเรื่องอะไรประเด็นไหนนะคะ
ครับ แถลงข่าวนะฮะ ครับ